Dum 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 doo dum dum dum.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ
เวรี่แก๊ก
ช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเราเป็นไง
ทำไมต้องตีโต๊ะด้วย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ตีโต๊ะ
อ๋อ
ไอ้นี่ก็ขึ้นอยู่เลย
ช่วงนี้เราเนะเป็นไงบ้างคุณ
กระแสกระแสตอนนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับการเมืองการบ้านการเมืองเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ
กระแสตอนนี้ ใช่ พูดถึงเรื่องการบ้านการเมืองเนี่ย วันนี้การบ้านยังไม่ทำเลย
ไม่ใช่การบ้านอย่างนั้น
อ๋อ
ก็เพิ่งผ่านการเลือกตั้งไปอย่างหมาดๆช่วงนี้ช่วงนี้มันกระแสการเมืองลองสวมบทสวมบทเป็น
เรามางี้ อืม สวมบทเป็น
นักการเมือง
นักการเมืองหน่อย
ฟึบอ่ะสวัสดีครับผมนายพ่อเทพบุตรพักผ่อนหย่อนใจเบอร์ว่ารักแถบ
สวัสดีครับผมนายจักริดวัยรุ่นเมกันพรรคคนหน้าแร้ แพ้คนน่ารัก
อ๋อเบอร์อะ
ศูนย์แปดหกหกเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์
เรามาเสนอนโยบายเลยดีกว่า
อันดับแรกเลยรถติดปัญหามันแก้ง่ายๆนะผมว่าเวลาคุณไปสี่แยกคุณเจออะไรทำไมรถถึงติด
คนขายพวงมาลัยเลยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอเป็นไฟแดงใช่ไหมไฟจราจร
ไฟ ถูกต้องไฟแดงเนี่ยเป็นปัญหาทำให้รถติดนะครับถ้าผมได้เลือกนะผมจะแก้ปัญหาโดยการรื้อไฟแดงออกทุกแยกให้เหลือแต่ไฟเขียว
เออ อ๋อ
ทีนี้รถแบบก็ไม่ติดละวิ่งปลอปลอเลย
แล้วรถชนน่ะ
อันนั้นไม่นับคือแก้รถติดอย่างเดียว
พูดถึงเรื่องการจราจรก็มันก็ต้องมีอุบัติเหตุใช่ไหม
อ่ะถูกต้อง
รถชนรถชนรถคว่ำอะไรอย่างเงี้ยผมจะแก้โดยการให้ทุกคนเนี่ยเข็นเอาไม่ชนไม่มีถ้าชนกันนะก็อาจจะถลอกนิดหน่อย
ขับรถไวอะไรอย่างนี้อ่า อ๋อ
ประกันเคลมได้แต่ต้นเหตุมันคือการ
โอ้ยต้นเหตุของรถชน
ขับรถเร็ว
ถูกต้องการขับรถเร็วได้นี่ต้องเหยียบอะไร
คันเร่ง
เราจะเอาคันเร่งออกทุกคันมีให้มีแต่เบรกไว้
ขับไง
ก็แก้ปัญหาอะไรรถ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุอุบัติเหตุได้ต้องเกิดด้วยความเร็วและความไวชน
อ่า อ๋อ
รถอยู่นิ่งๆไม่มีชน
แล้วจะแล้วจะซื้อทำไมวะ
ต่อไปนี่มัน
เรื่องเมาแล้วขับเนี่ย
อย่างเงี้ย
ผมจะแก้ปัญหานี้เลยนะ
อ่ะ
เราขับรถไปเนี่ยนะ
อ่ะ
เอาเหล้าขึ้นไปด้วยชงกินในนั้นเลย
เอ้า
คือขับแล้วหลังจากนั้นเราจะเมาเองพอเมาปุ๊บ
อ่ะ
เราไม่ได้เมาแล้วขับแต่เราขับแล้วเราเมา
ถูกต้อง อ๋อ
เราแก้ปัญหานี้ได้ไม่ผิดไม่ผิด
เราก็ไม่ผิดนี่ คือกฎหมายออกมาบอกว่าเมาแล้วขับ
เออมันจะผิด
แต่เราแต่เรา
เราขับแล้วเมา
พอมาสุราแล้ว
อะไร
บุหรี่โอ้ยอันนี้อันนี้ถือว่า
พูดถึงบุหรี่นี่นะ
บุหรี่บุหรี่นี่
บุหรี่มันก็อยู่ข่ายยาเสพติดเหมือนกัน
ใช่คือคนที่เขาออกมารณรงค์ว่าไม่ให้สูบบุหรี่นี่เพราะว่ากลัวเป็นมะเร็งเอ้ยคนนู้นคนนี้จะเป็นมะเร็งหรือเปล่าคือกังวลไงว่าเอ้ยจะจะเป็นไหม
คือกังวลว่าจะเป็นไหมใช่ไหมเออ
ผมจะแก้โดยการให้ทุกคนเป็นมะเร็งทุกคน
เราจะไม่ต้องกังวล
เจอหน้าเฮ้ยเป็นมะเร็งเหมือนกันเป็นเป็นเหมือนกันหมดอ่าไม่ต้องกลัว
เออ ไม่ต้องกลัวเป็น
ทีนี้
มันไม่ใช่แก้ปัญหาอย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออ
แก้ยังไงแก้ยังไง
จะว่าไปเนี่ยผมยังเลิกบุหรี่ไม่ได้เลย
เฮ้ย
อืม
ทำไมยังเลิกไม่ได้อ่ะ
ผมสูบไม่เป็น
เฮ้ยแต่แต่ถ้าใครติดนี่บอกผมเลยนะบอกผมเลยบุหรี่นี่เลิกเลิกง่ายเลิกดูดง่ายมาก
เออ จริงเนี่ย
จริงผมลองมาหลายครั้งแล้ว น่าจะสิบสิบกว่าครั้งแล้ว
ลองมาหลายครั้งแล้วไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็ยังยังติดอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อยังติดอยู่ปัญหาต่อไป
เรื่องข้าวของแพง
อ่าโอ้อันนี้สำคัญนะ
โหเรื่องข้าวแพงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้แถวเนี้ยนะโห ข้าวจานละสี่สิบบาทห้าสิบบาท
เออใช่ใช่ใช่ข้าวจานละสี่สิบเราไม่มีตังค์ซื้อไง
อ่าใช่ ไม่มีไม่ตังค์ซื้อ
แพงไป
ก็บอกว่า
เราเลยเราเลยแก้ปัญหาโดยการหนังสือพิมพ์กี่บาท
หนังสือพิมพ์เล่มละเล่มละสิบบาท
เราไปซื้อหนังสือพิมพ์ถูกไปสามสิบบาท
มันจะอิ่มเหรอ
ไม่เราแก้ข้าวของแพงเราไม่ต้องการอิ่ม
อ๋อ ดูทุกวันนี้กินกินหนังสือพิมพ์เป็นอาหาร
ข่าวบันเทิงยังยังอยู่ตรงคอเนี่ย
เรื่องน้ำท่วม
โอ้โหอันนี้สำคัญเหมือนกัน
เราจะแก้ปัญหาโดยการตัดต้นไม้ออกให้หมด
เฮ้ย มันก็ไม่มีอะไรดูดซับน้ำมันดิ
ก็ขนาดมีต้นไม้ใช่ไหมน้ำยังท่วมเราตัดออกให้หมดเราพอท่วมหมดใช่ไหมปุ๊บ
อ่ะ อันนี้อันนี้ท่วมแน่ๆเลย
ท่วมหนักเลยทีนี้ไงปุ๊บ
สมมติผ่านไป สี่ห้า ปีท่วมอีก
ชิน
ชินอีกห้าปีท่วมอีก
เราก็สบายอยู่ได้
โอ้โห
ทุกวันนี้ชีวิตเราก็จะแบบเหมือนอยู่
คือ
น้ำนี่คือชีวิตน้ำคือชีวิตเขา
คือว่าเราปรับตัวได้
ไม่เคยได้ยินเหรอว่าน้ำคือชีวิต
อ๋อแต่ผมก็มีวิธีแก้นะเรื่องน้ำท่วมเนี่ยสำคัญเพราะบางคนว่ายน้ำไม่เป็น
เออ ใช่ไหม อืม
แก้ปัญหาว่ายน้ำไม่เป็นนี่ก็ง่ายเหมือนกัน
ยังไง
ก็ให้จมน้ำ
ก็ก็ตายดิ
อ้าวก็ถูกต้อง ไม่ต้องกังวลเรื่องว่ายน้ำไม่เป็นอ้าวมีปัญหาอะไรอีกไหมคุณ
มึงมีปัญหาอะไรกูปะล่ะ ฮะ
ไม่ใช่ หมายถึงกับประเทศกับประเทศไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับผม
อ๋อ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  กับประเทศตอนนี้เหรอ
บอกตรงๆว่าถ้าเข้าไปกาถ้าเข้าไปกาเบอร์เรานะปั๊บบัตรเสีย
สบาย ทำไมวะ
เขาถือว่าเป็นบัตรเสียคือแบบไร้สาระโอเคครับก็วันนี้ก็ได้สาระความรู้ครับนำ
สุดๆ
นำอะไรเขาเรียกว่านำวิธีของเรา
เอาไปใช้
เอาไปใช้นะครับผมพ่อเทพบุตรอย่าลืมนะครับพัก
ผม
รักอะไรวะพักกูพักอะไรวะ พัก พัก พักผ่อนหย่อนใจใช่เหรอ
ใช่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 
อ่าผมพักผ่อนหย่อนใจครับสบายมากเลยเบอร์ว่ารักแถบ
สวัสดีครับผมจักริดวัยรุ่นเมกันครับ ก็
พัก
นี่ครับนโยบายบอกหมดแล้ว พักคนหน้าแร้แพ้คนน่ารัก
เอ้ ยเบอร์อะไร
ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่
<laughs> แล้วบอกเบอร์จริงด้วยนะ ครับก็ไปดีกว่า
ไปดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Softly, darling, come softly.